อ๋อให้พ่อบอกคลิปให้หลานนะเห็นบอกคลิปหลายอยู่นั่น แม่เอาคลิปขึ้นไปเน็บไป แม่บ่ให้มัน อืม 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 อืมคลิป อืม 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 พ่อบ่เอาให้อีหลาน่ะ พ่อบ่เอากิ๊บน้อยให้อีหลาน่ะ
อืม หลาต้องใช้ความสามารถเจ้าของ
อืม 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 เอาได้ไปลูก เอาได้ไปกิ๊บหน่อยนะ อืมนะ กิ๊บหน่อยเพิ่น เอาได้ไป เอาได้ไปกิ๊บหน่อยนะ หืมเอาได้ไป เอาได้ไปกิ๊บหน่อยอ่ะ ผู้ใดสิเอาให้ล่ะ อยู่ไสกิ๊บหน่อยล่ะเด้
อืม กิบหน่อยใส่ค่ะ
กิ๊บ
<laughs> ซองแม่ เอ้ยหลานซองแม่บ่ลูกซองแม่บ่
เอ้า แม่ตกใจลูก เอ้า แม่ตกใจล่ะ เอ้า เอ้า เอ้ยแม่ตกใจ เฮ้ ใส่กิ๊บหน่อยหลายใส่ลูกกิ๊บหน่อยใส่ กิ๊บหน่อยใส่ลูกกิ๊บหน่อยญี่ปุ่น กิ๊บหน่อยญี่ปุ่น ดิ นี่หลาจิ๊บหน่อยติฮะ เอ้า นี่หลาจิ๊บเอาจิ๊บหน่อยติ ดิเอาได้บ่ลูก เอาได้บ่คนเก่ง เย้ เอ้าเอ้าชี้หูชี้ตาแล้วเอ้า เอ้า ใส่หันหลังเนาะใส่หันหลังให้พี่ๆบังพึ่งหน่อยดู พึ่งหน่อยหลายอยู่นี่เอง เอ้า ลาพี่พึ่งหน่อยด้วยดิเออ ลาพี่พึ่งหน่อยด้วยดิเอ้า เอ๊ะ เอ๊ะ ลาพี่พึ่งหน่อยอ่ะ ลาใส่พึ่งหน่อยเตะ เตะ อ่ะ ว้าย ลาใส่พึ่งหน่อยที่ไปใส่เลย ฮะ ฮะ เฮ้ย ที่ไปใส่แม่ เฮ้ย เฮ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบายชิบ๊ายบาย บ๊ายบายชิ เออเออ เออ บ๊ายบายชิดอกบ๊ายบายชิบ๊ายบาย พึ่งหน่อยเพิ่นพึ่งหน่อยคู่ใจเพิ่น บ๊ายบายชิบ๊ายบาย บ๊ายบายชิบ๊ายบาย